สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ออนไลน์คลาสรูมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในเรื่อง ปัจจัยที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ ของเด็กๆชั้นป .3 ค่ะ สอนโดยครูฝนการพิชชาสมเขาใหญ่เช่นเคยนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ มีอยู่ 3 ประการจำได้ไหมคะ 1 ก็คือ อาหาร 2. น้ำ และ 3. อากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าแต่ละปัจจัยมีความจำเป็นอย่างไรบ้าง ปัจจัยที่ 1 นะคะ นั่นก็คือปัจจัยด้านอาหารค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า อาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของมนุษย์และสัตว์เจริญเติบโต แข็งแรง และดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้ามนุษย์และสัตว์ไม่ได้กินอาหารเป็นเวลานานก็จะตายในที่สุดนะคะ และเพื่อให้ร่างกายที่แข็งแรง เราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราไปทบทวนปัจจัยที่ 2 กันอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ น้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าน้ำเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ น้ำนะคะยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายของมนุษย์และสัตว์ สามารถทำงานได้อย่างปกติ ถ้ามนุษย์และสัตว์ขาดน้ำเป็นเวลานานอาจทำให้ตายได้ และเราจะต้องดื่มน้ำวันละ 8 แก้วนะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยสุดท้าย นั่นก็คือ ปัจจัยด้านอากาศนะคะสำหรับอากาศนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เพราะมนุษย์และสัตว์ต้องการอากาศในการหายใจ ถ้าไม่มีอากาศในการหายใจมนุษย์และสัตว์ก็จะตายได้นะคะ และในการหายใจมนุษย์ก็จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และจะดูดแก๊สออกซิเจนเข้าไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูฝนก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำนั่นก็คือทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 และหน้าที่ 10 เมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ บ๊ายบาย